นี่ป้า
ว่าไงแม่
มิงมิงมาแล้วจ้า
เอาแม่โอ
อะไรป้า
แม่โอเห็นเด็กๆไหมอ่ะ
ไม่เห็นไม่รู้หายไปไหน
เออได้ยินแต่เสียง
อุ้ยนู่นไงป้าได้ยินแต่เสียงอะลองไปดูสิ
ใช่
ไปเร็ว
ขุนเขา ขุนเขามาได้ไงครับ ฮะพี่ๆไปไหนกันหมดครับ แย่แล้ว
ด้านบนอ่ะ
เฮ้ยแล้วขุนเขามาได้ไงเนี่ย เอาขุนเขาไม่ตอบ ขุนเขาต้องหลงทางไปแน่เลยใช่ไหม พอเติ้ลจะพาขุนเขาอ่ะไปหาพี่ๆเขาด้วยแหละ ไปเราไปหาพี่ๆกันไหมขุนเขา ขุนเขาครับ ไม่งั้นพี่ๆเขากลับก่อนแน่เลยนะ เอาไงดี ขุนเขาเอาไงดี ไม่งั้นมันจะค่ำนะ โอ้ยขุนเขา นี่เราก็มาไกลแล้วนะ ทำไมเรายังไม่เจอพวกพี่ๆเลยอ่ะ ฮะ
พี่ยังไงไหนเย่อยู่อ่ะ
พี่ๆเล่นสไลเดอร์อยู่จริงเหรอแต่ทำไมเราขึ้นไปเมื่อกี้ไม่เจออ่ะขุนเขา นี่เราก็ลอยคออยู่นานแล้วนะ ทำไงดีอ่ะทีเนี้ย เฮ้ย
พี่พี่แล้ว
ไหน
พยายามที่ไปตะบัน บันตะไดเย่
จริงเหรอ งั้นเรามารอดูกันก่อนดีกว่าว่าจะเจอพี่ๆไหม อุ้ยขุนเขาโอ้ยสละเรืออีกแล้ว ทำไมเรือมันเป็นอะไร เอ้า จะสละเรือไปไหนเนี่ย
เจอดู
คุณ ไปเราต้องขึ้นเรือไปตามหาพี่ๆกันต่อเร็วๆ อุ้ยขึ้นได้ไหมไหวไหมเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ย นิดเดียวเอ้ยนิดเดียวเอ้ยนิดเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขึ้นได้แล้วคุณเขา ไปเลยเดี๋ยวเราจะไปหาพี่ๆกันต่อ
ที่จะยังเต้นระเบิด
เจออะไรไม่รู้พากันอยู่ไหนอ่ะ ขุนเขาขึ้นเรือเร็วอุ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่างเร็ว ขุนเขา อุ้ยมันมีอุปสรรคเยอะมากเลยนะคุณเขา
ว่าทำไมอ่ะ
ใช่ขุนเขาต้องบังคับเรือนะ รู้หรือเปล่า บังคับเรือ หลบหลีกสิ่งกีดขวางนะขุนเขา ขุนเขาไหวหรือเปล่า
ไปอยู่
ไหวอยู่นะ อุ้ยยังไหวอยู่นะ อุ้ยตอนนี้ขุนเขากำลังตามหาพี่ๆเลยอ่ะ ไม่รู้พี่ๆพากันหายไปไหนหมดโอ้โห ดูเส้นทาง
ไปน้ำมาแล้ว
ไปเลยโอ้ยมีที่ระบายน้ำด้วย โอ้ยขุนเขามีโขดหินระวังขุนเขาโขดหินอยู่ด้านหลัง
มันมีอยู่ด้วย
เอ้ยมีรูด้วย อุ้ย เดี๋ยวมีตัวอะไรออกมานะ
ยังมาที่ ไป
อุ้ยพี่
ตอนนั้นไหม
ตรงไหนครับ อุ้ยไม่มีหรอกพี่ๆหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้เราต้องรีบหาแล้ว ไม่งั้นเราจะไม่ได้กลับบ้านกันแน่เลยเนี่ยโอ้ยพี่ๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ย โอ้ยทำไมเส้นทางมันไกลอย่างเงี้ยคุณเขา
แต่มันเต็มบ้าน
ใช่ไกลมากเลยอ่ะ คุณเขามาขับเรือไหวไหม
มีต้นกล้วยด้วย
อุ้ยต้นกล้วยโห ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมีไดโนเสาร์โผล่มาอย่างนี้นะ อุ้ยคุณเขา มีไดโนเสาร์อยู่ด้านหน้าคุณเขา เอ้ยคุณเขาต้องรีบพายเรือหนีแล้ว อุ้ยไดโนเสาร์อยู่ด้านหน้าเราคุณเขา ทันไหมเนี่ยไปได้ไหมเนี่ย เร็ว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 อุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากคุณเขา เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่หายไปไหนกันหมดเนี่ย แย่แล้วคุณเขา คุณเขาจะตามพี่พี่ทันไหมเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย อุ้ย โหตอนนี้ขุนเขาขับเรือมาอย่างรวดเร็วเลยอ่ะแต่ยังตามหาพี่พี่อุ้ยขุนเขานี่มันน้ำอะไรอ่ะ อุ้ย มันเหมือนน้ำพุใต้น้ำเลย อุ้ย น้ำพุ โอ้ยดูสิ
เราต้องไปตอนนั้น
ไปตรงนั้นเหรอครับไปเดี๋ยวพ่อเติ้ลพาไป
เราต้องไปตอนนั้น
ไปเลยเผื่อเจอพี่ๆใช่ไหมขุนเขา
ใช่ยังไปอยู่ไหม
ไปเลยเราต้องรีบเลยเร่ง speed ด่วนแล้วโอ้ โหเข้าโค้ง เข้าโค้งแบบมัน โอ้โห ถึงแล้ว ขุนเขาระวังอย่ากระโดดนะลูก ช้าๆช้าๆมันลื่น มันลื่นครับ ขุนเขาค่อยๆนะ ขุนเขาบอกว่าตรงนั้นเดี๋ยวเจอพี่ เฮ้ยขุนเขาไม่เห็นมีเลย มีแต่สไลเดอร์เนี่ย ขุนเขาลองเข้าไปดูที่เหตุสิ เผื่อเจอใครในนั้นมีไหม อุ้ยมีแต่ปลาโลมา เราต้องไปตามหาพี่ๆกันต่อนะขุนเขา อยู่ไหนอยู่ไหน ตรงนี้เหรอ มีเหรอ ไหนเราไปดูกัน ไปเลยขุนเขาไหวหรือเปล่า ไหวนะ ไหวไหมขุนเขาไหวไหมกอดด้านข้างไปใช่ ใช่ครับไปเลย กอดด้านข้างไป ฮึบ ไหวหรือเปล่า เฮ้ย จับดีๆใช่เหยียบเชือกเหยียบเชือก เหยียบเชือกไป เยี่ยมมากอย่าวิ่งนะ โอ้ย ระวังนะลูก เอาเจอพี่ๆหรือยัง เจอหรือยังครับ ยังเหรอแย่แล้วทำไมพี่ๆทิ้งน้องไว้แบบนี้เนี่ย ทำยังไงกันดีอะทีเนี้ย ขุนเขาเหมือนเขาเดินจะเจอแล้วนะนั่นไง เอานี่ไงเด็กๆหมิงหมิงพี่นาย เห็นพี่ดีไหมครับ เหรอ ไหนอ่ะ เอ้ยอยู่นี่จริงๆด้วยขุนเขาทำไมขุนเขารู้อะครับฮะ เหรอ เออ ขึ้นเรือไหมครับ คุณเขาเดี๋ยวเราเราไปเล่นนู้นไหม
นี่ป้า
ว่าไงแม่
แม่เห็นบูรพานั่งอยู่อ่ะ
เฮ้ยแล้วเด็กๆล่ะ
เด็กไม่รู้หายไปไหนอ่ะ
เอาละสิแย่แล้วทำไงดีอะแม่
เราต้องไปหาแล้วนะป้าไม่ตไม่รู้ว่าตอนนี้อ่ะพากันหายไปไหน
จริงเหรอ
จริงใช่
หวี งั้นเราไปดูกัน ข้างล่างกันเถอะเราต้องรีบไปหาเลยนะ
ได้เหรอป้า
แม่จะเปียกอุ้ยแม่ลงไม่ได้
แม่ลงไม่ได้
งั้นเราไปเดิน อ้อมๆไหม
ไป
ไป
ป้า
เจอหรือยังไม่โอ
ยังเลยป้าไม่รู้หายไปไหนเนี่ย
อืม
พากันหายไปไหนนะ ทำยังไงดีล่ะ
ทำไงดีอะทีเนี้ยแม่
เฮ้ยแต่พี่หมิงว่ายน้ำเป็นอยู่นะป้า
หุย มันก็จริงอยู่แต่ที่สำคัญน่ะป๊ากลัวมีบูรพามาจับไปดิ
ว่ายน้ำเป็นอยู่ เออจริงด้วย หรือว่าจะเป็นบูรพา
จริงเหรอแต่เขาก็นั่งอยู่เฉยๆนะ
ใช่
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่ดูสายตาเขาสิป๊า สายตาบูรพาป๊าเห็นหรือเปล่า ฮะ ที่
อุ๊ยเราต้องหาแล้วแหละแม่ไม่ได้ล่ะ เด็กๆไม่งั้นเด็กๆแย่แน่เลย ในท่อมีไหมแม่
ไม่มีหรอกฟ้า
ไม่มี งั้นเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วแหละแม่
ตรงนี้ก็ไม่มี
ใช่
ตรงไหน
แม่เราเหลือข้างบนนะเราต้องขึ้นไปดูข้างบนก่อน
เออใช่
ไปเร็ว เป็นไงแม่เห็นเด็กๆไหม
นี่แต่ตรงนี้เด็กเยอะเลยอ่ะป๊าเฮ้ยนี่ไงพี่ดี
อุ้ยใช่ เอ้าเจอแล้วพี่ดี
เห็นพี่หมิงไหม
เฮ้ยได้ยินมิงอุ้ย
เป็นอะไรกันเหรอพ่อต้น
ใช่ อุ้ยแม่เหมยเห็นบุรพาแม่เหมยเมื่อกี้
อุ้ยอย่างนี้เราต้องรีบกลับหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมเด็กๆ
ใช่ครับ เขาก็นึกว่าเด็กๆกับแม่เหมยอะโดนบุรพาจับตัวไป
อุ้ยแล้วยังไงดีพ่อเติ้ลเราต้องรีบกลับไหมหรือว่ายังไง
แต่เขาก็อยู่เฉยๆนะแม่เหมย
หรอ
ใช่ อุ้ยแม่เหมย งั้นเราต้องว่ายน้ำหนีแล้วแหละแม่เหมย
ตรงนู้นเลยเหรอคะ
ได้เลยครับไปเลย แม่เหมยแม่เหมยต้องหนีแล้วนะไม่งั้นโดนบุรพาจับแน่เลยใช่นะเฮ้ยคุณเขา
นี่เหรอ
คุณเขากลัวคุณเขา โอ้ย คุณเขาพร้อมไหมแม่เหมยต้องจับลงแล้วแหละ
ไป
อุ้มลง
ลงไหม
ไม่พร้อมไม่พร้อมก็วิ่งแหละแม่เหม
ถ้างั้นเราวิ่งหนีดีกว่าพ่อเติ้ลปั๊บคุณเขา
ยใช่ครับไปเลยดีกว่า
เอาทางไหนดี
เอาทางไหนก็ได้ครับเอาทางนี้
เอาทางนี้
โอเคครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นแค่การแสดงนะครับยังไงฝากเพื่อนกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องAmingmingTVแล้วก็พี่หนูดีทีวีด้วยนะครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายหน่อยคุณเขา ทางนี้
bye bye ตรงนี้ bye bye บุยบุย
โอเค
ขอบคุณคร
ไม่กล้าลัง
บ